สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ มาติดตามชมผลการแข่งขันฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า รอบ แปด ทีมนัดที่ หนึ่ง นะคะ คืนวันอังคารที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผลปรากฏว่าอาร์เซนอลเอาชนะเรอัลมาดริดที่เหลือผู้เล่นเพียงแค่ สิบ คนจากการที่คามาวิงกาโดนใบแดงไล่ออกจากสนามไป สาม ประตูต่อศูนย์ โดยทางด้านของอาร์เซนอลได้ประตูจากไรซ์นาทีที่ ห้าสิบแปด เจ็ดสิบ และเมริโนนาทีที่ เจ็ดสิบห้า ค่ะ ขณะที่บาเยิร์นมิวนิกแพ้อินเตอร์มิลานไป หนึ่ง ประตูต่อสอง โดยบาเยิร์นมิวนิกได้ประตูจากมุลเลอร์นาทีที่ แปดสิบห้า ส่วนอินเตอร์ได้ สอง ประตูมาจากมาร์ติเนสนาทีที่ สามสิบแปด และฟราเตซี่นาทีที่ แปดสิบแปด คืนวันพุธที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผลการแข่งขันปรากฏว่าบาร์เซโลนาถล่มเอาชนะดอร์ทมุนด์ไป สี่ ประตูต่อศูนย์ โดยบาร์เซโลนาได้ประตูจากราฟินญานาทีที่ ยี่สิบห้า เลวันดอฟสกี้นาทีที่ สี่สิบแปด และ หกสิบหก รวมทั้งยามาลที่ยิงในนาทีที่ เจ็ดสิบเจ็ด ส่วนอีกคู่เปแอสเชเอาชนะแอสตันวิลล่า สาม ประตูต่อหนึ่ง โดยเปแอสเชได้ประตูจากดูเอนาทีที่ สามสิบเก้า ควารัสเคเลียนาทีที่ สี่สิบเก้า และเมนเดสนาทีที่ เก้าสิบบวกสอง ขณะที่วิลล่าได้ประตูจากโรเจอร์สนาทีที่ สามสิบห้า ส่วนโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า รอบ แปด ทีมนัดที่ สอง แข่งขันกันในคืนวันอังคารที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สอง นาฬิกาทั้งสองคู่นะคะ แอสตันวิลล่าลงสนามพบกับเปแอสเช ดอร์ทมุนด์เปิดบ้านรับการมาเยือนของบาร์เซโลนา คืนวันพุธที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรอัลมาดริดเปิดบ้านรับการมาเยือนของอาร์เซนอลและอินเตอร์มิลาน รับการมาเยือนของบาเยิร์นมิวนิก โดยทั้งสองคู่ลงทำการแข่งขันในเวลา สอง นาฬิกาค่ะ ทางนี้คุณผู้ชมสามารถจะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขัน ผลการแข่งขันและข่าวสารความเคลื่อนไหว เกี่ยวกับศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้อย่างครบถ้วนเลยนะคะ ผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ